สวัสดีครับ วันนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภออุทัยนะครับ ผมนายสายชนชาตรัตน์ครับ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะครับ ได้มาเยี่ยมชมนะครับฟาร์มห่านพี่สมปองนะครับผมก็ ขอให้พี่สมปองแนะนำตัวนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม เจ้าของฟาร์มห่านสมปองละมุเก่าตำบลเสนาอำเภออุทัยนครศรีอยุธยาครับผมตอนนี้ผมก็เลี้ยงห่านมาเป็นอาชีพเสริม ได้ทำเกษตรกรทำนา12ไร่1งาน ก็มีนักวิชาการจากของอำเภออุทัยมาเยี่ยมเยือนฟาร์มห่านของผม นะถ้าลูกค้าถ้าต้องการห่าน หัวสิงโตไปเฝ้าบ้านเฝ้าสวน เชิญนะครับติดต่อได้ จากกับผมฟาร์มห่านสมปองกีรวาส แล้วก็ที่คณะการอำเภอเกษตรของอำเภออุทัยนะครับ ติดต่อได้ ถ้าท่านใดจะเอาไปเฝ้าสวนเฝ้าบ้าน
ครับ
ก็เชิญนะครับ ผมก็ตอนนี้คือมันเป็นห่านสวยงามนะครับผม
ครับสวยงามแล้วพี่ปองขายยังไงครับผมขายครับ
สวยงาม อ๋อห่านนี่ผมจะขายคือว่าถ้าเป็นลูกมันก็สีขาว
ครับ
20 วันก็ตัวละ คู่ละ 4,000 บาท
คู่4,000 บาท
ครับผมถ้าเป็นสีเทา สีเทาก็คู่ละ 3,000 บาท
ถ้าเราเอาคู่หนึ่งเนี่ยประมาณไม่ถึง4,000มีคู่ขนาดเล็กเนี่ยเรามีขายไหมครับ
มีครับมีครับคู่เล็กก็มีมีขายครับมีขายท่านใดเอาสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม
มีขาย ครับ ครับ แล้วห่านมีช่วงไหนครับผม
อ๋อห่านจะมีเดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งประมาณเมษานี่ครับเมษาจะมีอยู่ตอนนี้กำลังเป็นสัตว์อยู่เนี่ยเป็นสัตว์อยู่ สองแม่
สองแม่ครับ
กำลังทับกันอยู่ เดี๋ยวก็จะมี
ครับ
ลูกออกมาประมาณเมษายน
ครับผม
ถ้าลูกค้าต้องการ ติดต่อได้กับเกษตรของอำเภออุทัย
ครับผม ครับผมก็เชิญนะครับ
เชิญนะครับ แล้วก็ติดต่อในเพจของผม
อ่า
ของนายสมปองกีรวาสความหาและมุกเก่าเคยออกรายการช่อง
ครับ
วัน
แล้วก็ของไทยพีเอส
ท็อปลุยทุ่งไทยพีเอสของพี่อ้อ
ครับก็เรียนเชิญนะครับมานะครับที่
เรียนเชิญเลยครับสนับสนุนได้ผมของผมนี่ทั่วทิศทั่วไทย
ฟาร์มห่านตรงนี้ครับของพี่ปอง ครับผม
ทั่วทิศทั่วไทยสามารถส่งได้ทั่วทิศทั่วไทยนะครับ
เรียนเชิญนะครับ
เรียนเชิญนะครับ ผมติดต่อได้ครับผม
ครับ ครับก็ทางสำนักงานเกษตรอำเภออุทัยนะครับ
ครับ
ขอเรียนเชิญนะครับ ลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็มาติดต่อพี่ปองได้ก็ขอวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ